สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสาวๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะจากพี่ลดาผู้หญิงครบรสนะคะ ก็เพจนี้ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าเป็นเพจที่ให้กำลังใจแล้วก็ เป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวๆทุกทุกคนที่กำลังเดินสายฝออยู่ หรือว่ากำลังคิดจะเดินสายฝอนะคะ ก็สามารถนำเคล็ดลับดีๆเหล่านี้ไปไปใช้กันได้เลยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ใช่ไหมคะ อืม ตามหัวข้อที่วันนี้แคปชั่นเลยก็คือ เก้าข้อเช็คด่วน คุณ เป็นผู้หญิงเจ้าชู้ หรือเปล่านะคะ <laughs> สำหรับเรื่องนี้มันก็เอามาจาก ประสบการณ์จริงๆของพี่ลดาเนาะว่า ถามว่าพี่ลดาเป็นคนเจ้าชู้ไหม เอาจริงนะ ถ้าผู้หญิงถามพี่ลดาก็จะตอบว่าค่ะ พี่ลดาเจ้าชู้ค่ะ ถ้าผู้ชายถาม พี่ลดาก็จะบอกว่า no ไม่ค่ะ ไม่เจ้าชู้ค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะ ตราบใด ที่คนเมา ยังไม่เคยยอมรับว่าตัวเองเมา <laughs> ฉันใดพี่ลดาก็จะไม่ยอมรับว่าพี่ลดาเป็นคนเจ้าชู้ฉันนั้น <laughs> นะคะ ค่ะ แต่ ถ้าเราอยากรู้ว่าเรา เป็นคนเจ้าชู้ไหม ลองลองเช็คตามลิสต์ที่พี่ลดา มีและพี่ลดาเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ข้อแรกนะคะ จะเป็น รับผู้หญิงที่เจ้าชู้มักจะเป็นผู้หญิงหน้าตาดีไอ้ยะ <laughs> จริงไหมคะ หน้าตาดีน่ารัก อืม แล้ว โสด <laughs> ทำ ทำไมถึงต้องยังโสดใช่ไหมคะ ก็เพราะเจ้าชู้ไง <laughs> นั่นแหละค่ะ คนบ้ายังไม่ยอมรับตัวว่าตัวเองบ้าเลย แล้วทำไมพี่ลดาต้องยอมรับว่าพี่ลดาเจ้าชู้ล่ะ จริงไหมคะสาวๆ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็ จะเป็นคนที่ชอบเที่ยวกับเพื่อนผู้หญิง มากกว่าเพื่อนผู้ชาย หรือว่าผู้หรือว่าแฟนนะคะ ก็แน่ล่ะ ใครจะอยากไปกับผู้ชายเนาะ แล้วจะเอา อืม เวลาที่ไหนเป็นเหล่ ไปเหล่ผู้เหล่ฝอแล้วคะ จริงไหม ใช่ไหมคะ แล้วเวลาที่เราไปเที่ยวกับ ถ้าเราในกลุ่มมันมีผู้ชายอ่ะ อืม มัน มันยากเนาะที่จะแบบว่าจะมีผู้หรือ หรือฝออ่ะ เข้ามาเซฮัลโหลทักทาย มันทำให้เสียโอกาสค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ชอบค่ะ ไม่ชอบไปเที่ยวกับผู้ชายนะคะ ข้อที่สาม มนุษยสัมพันธ์ดี ใช่ค่ะ เพราะเรา จะ friendly กับทุกๆคน จะยิ้มให้กับทุกๆคน เพราะว่าพี่ลดารักเด็กค่ะ <laughs> เหมือนนางงามใช่ไหมคะ พี่ลดารักทุกคน นั่นแหละค่ะ <laughs> มันก็ แต่ถ้าเวลาเราถูกจับได้ใช่ไหมคะว่าเรากำลังอ้อยผู้ชายอยู่ เราก็จะบอกว่า no ไม่ใช่ เพื่อนกัน <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ข้อที่สี่ จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยเอารูปของผู้ชาย ไม่เอารูปของฝอ ไม่เอารูปของผู้ลงเฟซนั่นเองค่ะ เรื่องเพราะอะไรนะล่ะคะอ๋อแน่นอนสิคะ ใครจะอยากเสียเครดิต ใครจะอยากให้ เอฟ ซี ของเรารู้ล่ะ ว่าเรามี เอฟ ซี เยอะนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็ไม่อยากตอบคำถามให้มากความมากเรื่อง เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอารูปผู้รูปฝอลงเฟซ จนกว่าเราจะแน่ใจว่าเขาคือตัวจริงนะคะ ข้อที่อะไรละ อ่ะ หนึ่ง หน้าตาสวยน่ารัก ที่สอง ชอบเที่ยวเพื่อนผู้หญิง ข้อสาม อ่า อ่า มนุษยสัมพันธ์ดี ข้อสี่ ไม่เอาลงเฟซใช่ไหมคะ ข้อที่ห้า ก็คือไม่ค่อยรับโทรศัพท์ไวนั่นเองค่ะ แต่จะชอบโทรกลับ เพราะว่าจะมีความบางทีเรายังอืมคุยอยู่กับอีกสายหนึ่งหรือว่ายังไงหรือว่าบางทีอ่ะเรายังแชทอยู่ <laughs> กำลังอืมเข้าด้ายเข้าเข็มอะเนาะ <laughs> เราก็เราก็ยังไม่อยากรับ หรือบางครั้งอ่ะอินกับคนนี้อยู่ก็ยังไม่อยากรับอย่างนี้ แต่พอคิดได้เราจะโทรกลับ แล้วเราก็จะบอกว่าโอ้รับไม่ทันบ้างลืมมั่งโอ้ไม่ใช่ลืมค่ะ รับไม่ทันเออไม่ได้ยินอะไรทั้งที่จริงแล้วอะ เราติดโทรศัพท์จะตาย โทรศัพท์แทบจะแกะไม่แกะไม่ออกจากมือด้วยซ้ำไป <laughs> ค่ะ ข้อที่หก จะ อืม จะไม่เมมเบอร์ของผู้ของฝอไว้ในโทรศัพท์ของเรานะคะ หรือถ้าเมมมันก็จะเป็นชื่อของ อ่า ชื่อแปลกๆ หรือว่าชื่อของผู้หญิงเท่านั้น จะไม่มีชื่อของผู้ชายชื่อ อืม นะคะ เพราะ เพราะว่าเราจะไม่ให้ใครรู้นั่นเองค่ะว่า เออ เวลาเราอยู่กับผู้อีกคนนึงเนี่ย เดี๋ยวอีกคนนึงโทรมา เดี๋ยวชื่อมันเป็นผู้ชายก็จะถามอีก โอ้ย ขี้เกียจมานั่งตอบ <laughs> นะคะ ข้อที่เจ็ด อ่า โทรศัพท์จะต้องติดตัวเราอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ เพราะว่า อืม เราจะเช็คเรตติ้งของเราเป็นประจำ และโทรศัพท์ของเราจะปิดเสียงเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วจะคว่ำหน้า <laughs> ใครเป็นบ้างคะ พี่ลดาคิดว่าไม่ใช่แค่พี่ลดาคนเดียวนะ ที่เป็นอ่ะ อ่า แล้วก็ข้อที่แปด จะไม่ห้า เอ้ย ข้อที่เก้าแล้วสิ ใช่ปะ อ่า ข้อที่เก้าก็จะไม่ อ่า ให้ผู้เข้าบ้านนะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวจริง เราจะมีข้ออ้างดีๆเสมอๆเลยค่ะ ว่า เออ เดี๋ยวแม่ไม่ปลื้ม เพราะว่าเรายังไม่ใช่ตัวจริงของกันและกัน มันยังไม่ถึงขั้นนั้น อะไรประมาณนี้ ใช่ไหมคะ อืม และเพราะว่าที่จริงอ่ะ เหตุผลก็คือ เราเกิดวันดีคืนดี เราอยู่กับตัวจริงของเรา แล้วอยากมีผู้หรือฝอคนใดคนหนึ่งมาเซอร์ไพรส์เราอะที่บ้านอะ โอ้ย รถไฟชนกันแน่นอน ปัญหาต้องใหญ่อีก เพราะฉะนั้นไม่ได้ คุณจะเข้าบ้านไม่ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ เก้าข้อ ถ้าคุณมี ก็แสดงว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้อย่างพี่ลดา เหมือนพี่ลดานะคะ <laughs> แต่การที่เราโสดก็ ถ้าเราจะเจ้าชู้ มันก็ไม่แปลกใช่ไหมคะ หรือว่ามันก็ไม่ผิดนั่นเองค่ะ อืม ทีนี้มันพอดีมันมีเยอะเนาะ พี่ลดาจะสรุปให้ฟังเลย ให้ฟังนะคะ เก้าข้อมีอะไรบ้าง เออไม่ใช่สิเมื่อกี้แปดข้อ พี่ลดาลืมข้อที่เก้าข้อที่เก้าก็คือสายตาค่ะสายตาของผู้หญิงเจ้าชู้อ่ะมันจะระยิบระยับเป็นประกายนะคะยิ่งถ้าเวลาเราออกไปเที่ยวใช่ไหมคะเราเจออืมเหยื่อหรือผู้หรือฝอคนเนี้ยสเปคเรา เราจะมองแบบ อ่า สายตาระยิบระยับ และ สามารถ จ้องสบตาทำให้เขารู้ตัวได้เลยว่าอืม ฉันชอบนะ อยากคุยนะ ประมาณนี้ <laughs> ใช่ไหมคะนี่แหละค่ะเก้าข้อของผู้หญิงเจ้าชู้ เพราะฉะนั้นพี่ลดาจะสรุปให้เลยก็ข้อหนึ่งก็คือ อ่าสวยน่ารักสองสายตาระยิบระยับสามมนุษยสัมพันธ์ดีสี่ อ่าโทรศัพท์ไม่รับ ข้อห้าไม่เอารูปลงเฟซข้อหก อ่าเมมเบอร์แปลกๆหรือไม่เมมเลยจะมีโทรเบอร์โทรแปลกๆโทรเข้ามาบ่อยๆข้อแปดโทรศัพท์ติดตัวอยู่เสมอ คว่ำหน้าไม่มีเสียง มีแต่สั่น <laughs> ข้อเก้าเที่ยวชอบเที่ยวกับเพื่อนผู้หญิงนี่แหละค่ะเก้าข้อของผู้หญิงเจ้าชู้ <laughs> ใครเป็นสาวกผู้หญิงเจ้าชู้เหมือนพี่ลดาก็อย่าลืม <laughs> คอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะคะเผื่อเราจะแลกประสบการณ์กัน <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณเป็นผู้ หญิงเจ้าชู้ checklist แล้วคุณมีมากกว่าแปดเอ้ยมีมากกว่าแปดมีมากกว่าห้าข้อก็แสดงว่าคุณเป็นผู้หญิงเจ้าชู้นะคะ <laughs> และเราไม่ผิดนะคะที่เราจะเจ้าชู้เพราะว่า เราโสดนั่นเองค่ะเรามีสิทธิ์เลือก เพราะฉะนั้นถ้าสาวๆทุกคนชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพี่ลดาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย